คือเราก็คุยกันว่าเราจะคบกันยังไง หนูบอกเขาว่าหนูจะไม่ยุ่งกับคนของเขานะเขาก็จะไม่ยุ่งกับคนของหนูนะ
โหน้อง อันนี้ผันตัวเป็นภรรยาน้อยอย่างเต็มภาคภูมิเลยนะ
มันรักมากอะค่ะพี่
เอารักมากก็เลิกกับสามีไปคบกับเขาสิ
มันเลิกไม่ได้อะค่ะ
รักที่ไม่มีใครรู้
คือเรื่องของหนูมันเป็นเรื่องรักที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็ให้ใครรู้ไม่ได้
ให้รู้ไม่ได้เพราะว่า
มีเจ้าของทั้งคู่แล้วค่ะ คือหนูก็ได้เจอกับแฟนเก่านะคะใน Facebook อะค่ะ
อืม
เขาทักมาหาคุยกันได้สามเดือนนะคะ หนูก็ไปหาเขา
อืม
เขาก็พาหนูไปที่บ้าน แนะนำให้ครอบครัวเขารู้รู้จักอะค่ะ พ่อแม่พี่สาวเขาอะค่ะ
แล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วเขาแนะนำครอบครัวนั้นไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่มีค่ะ
อ๋อตอนนั้นคือเขายังไม่มีครอบครัว
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็คุยกันมาเรื่อยๆอะค่ะ คบกันมาเรื่อยๆ ก็พาเขามาให้ที่บ้านรู้จักอะค่ะ ซึ่งครอบครัวหนูก็รักเขามาก เขาเป็นคนน่ารักมากอะค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นที่บอกเป็นแฟนเก่าเลิกไปเพราะว่า
เพื่อนหนูโทรไปบอกแม่เขาบอกว่าหนูมีสามีแล้ว
เอาแล้วทำไมเพื่อนๆอยู่ๆทำอย่างนั้นนะคะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะแล้วแม่เขาก็
เขาก็บอกให้เลิกกันนะคะ
เขาไม่เช็คหาความจริงอะไรกันเลยเหรอ
คิดว่าเขาคงไม่ยอมรับหนูตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แล้วตัวผู้ชายเขาทำอะไรบ้างล่ะคะตอนนั้น
เขายังเด็กอะค่ะ พี่ตอนนั้นเขาเพิ่งสิบหก
เดี๋ยวนะเราเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะสองปีค่ะ
เหรอ แล้วตอนนั้นคือเราคบกับเขาเป็นแฟนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นแฟนค่ะ
แต่เอาจริงๆนะพี่ว่าปีสองปีไม่ได้นับว่าอายุห่างกันเท่าไหร่เลยนะคะเป็นเพื่อนกันก็ยังเป็นได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโอเคตอนนั้นผู้ชายก็คงต้องยอมทำตาม
ค่ะ
ครอบครัว
ค่ะ
ตามคุณแม่ว่างั้นเถอะก็เลยเลิกกันไปเลิกกันไปนานเท่าไหร่นะคะถึงกลับมา
ใช่ค่ะ หกปีค่ะ
แล้วเขาทักมาพอทักมาปุ๊บก็เลยตอนนี้ก็เริ่มความสัมพันธ์ใหม่
ค่ะ ค่ะ เขาก็ทักมาหา เราก็นัดเจอกันนะคะ ก็เลยปรับความเข้าใจกันว่าเราเลิกกันเพราะอะไร เพราะตอนนั้นตอนที่เลิกกันยังไม่มีสามีนะคะ
อ๋อแปลว่าพอเลิกจากเขาปั๊บเราก็มามีสามีเลย
ใช่ค่ะ เราก็แต่งงานใหม่ เขาก็แต่งงานใหม่
แต่ตอนเจอกันหนนี้ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วนะ
ใช่ค่ะ มันเจอกันครั้งแรกอะค่ะพี่หกปีมันตื่นเต้นมาก มันมีความสุข
อืม
ซึ่งเราก็ยังรักเขา ยังลืมเขาไม่ได้
เอาลืมเขาไม่ได้แล้วมีสามีใหม่ทำไมอ่ะ
เอาแล้วสามีล่ะคะ
ช่วงแรกๆมันก็ลืมได้นะคะพี่ แต่หลังๆมามันก็ยังคิดถึงเขาอะค่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้ยังไงคะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคบซ้อนกันไปมา
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็คุยกันว่าเราจะคบกันยังไง หนูก็บอกเขาว่าหนูจะไม่ยุ่งกับคนของเขานะเขาก็จะไม่ยุ่งกับคนของหนูนะ
โหน้อง อันนี้ผันตัวเป็นภรรยาน้อยอย่างเต็มภาคภูมิเลยนะไอการที่จะไปยุ่งกับคนของเขาเลยถูกไหม
หนูหนูถามคนของเขาหรือถามคนของเราบ้างหรือเปล่าหนูจะมาตกลงกันเองสองคนไม่ได้ไง
เออ
มันรักมากอะค่ะพี่
เอารักมากก็เลิกกับสามีไปคบกับเขาสิ
มันเลิกไม่ได้อะค่ะ
ทำไมอะคะ
คือมันมีเรื่องอะไรนิดหน่อยอะค่ะ มันซึ่งมันบอกใครไม่ได้
สงสารสามีหนูอะที่
คือไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่หนูบอกได้หรือไม่ได้แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่หนูจะมีชู้อะ
ค่ะ ดูเหมือนเราได้ดั่งใจไปหมดอะ เลิกกับสามีไม่ได้ค่ะ เพราะมีเหตุผลบางอย่าง
ค่ะแต่คนนี้ก็รักมากค่ะก็เลยต้องเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องสนใจค่ะภรรยาเขาหนูไม่เกี่ยวหนูไม่ยุ่งกับเขาหนูยุ่งแต่กับสามีเขาคนเดียวมันไม่ได้อะค่ะหนูหนูลองคิดดูสิว่าทุกคนในโลกนี้ถ้าคิดแบบหนูหมดอะชีวิตครอบครัวมันจะวุ่นวายกันขนาดไหนพี่ว่าทุกคนมีโอกาสที่จะยังรักแฟนเก่าอยู่คิดถึงแฟน
เออ เออ อืม
ค่ะ
เก่าหรือแม้แต่ไปเจอคนใหม่แล้วรักคนใหม่มากกว่าสามี
ค่ะ
แบบนี้ก็มีนะมันมีได้หมดแหละความรักแต่สิ่งที่มันต้องมีคือความยับยั้งชั่งใจสติแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือศีลธรรม
ค่ะ
และความรับผิดชอบต่อคนที่เราเลือกแล้ว
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วหนูยังไงต่อคะ หนูจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ
ค่ะ ก็คือเขาก็ย้ายไปทำงานที่จังหวัดหนึ่ง หนูก็ย้ายไป ซึ่งบริษัทที่หนูทำงานเป็นบริษัทเดียวกับแฟนเขา เจอกันทุกวันนะคะพี่
ค่ะ
หนูรู้สึกผิดนะคะ
มาอีกแล้ว
อยากเลิกแต่มันเลิกไม่ได้
มา มาอีกแล้วคนรู้สึกผิดเนี่ยคือถ้าเรารู้สึกผิดแล้วยังไม่ได้แก้ไขอะแปลว่าเรายังไม่ได้รู้สึกผิดจริงค่ะ
เออ ค่ะ
เรารู้สึกผิดเพื่อที่จะให้เราสบายใจขึ้นนี่เธอฉันรู้สึกผิดแล้วนะ
แปลว่าฉันเป็นคนดีแล้ว
เออฉันเป็นคนดีแล้ว
หนูก็ยอมลาออกจากตรงนั้นนะคะ กลับมาอยู่ที่บ้าน
ยอมลาออกแล้วยอมเลิกกับเขาไหม
เลิกได้เป็นพักๆนะคะพี่
ค่ะ น้องว่าแฟนเก่าน้องอ่ะ
คือ
เขาจะยอมเลิกกับภรรยามาอยู่กับหนูไหม
หนูคิดว่าเขาคงไม่เลือกหนูหรอกค่ะ
เออ เพราะเขาไม่ได้รักหนูขนาดนั้น
ค่ะค่ะ
วันนี้เวลาที่ส่องกระจกแล้วพี่ไม่รู้ว่าเราจะภูมิใจกับอะไรดีอะ เรามีสามีแล้วค่ะ เป็นภรรยาที่นอกใจสามีไปอยู่กับสามีคนอื่นค่ะเหรอ ในเมื่อเรารู้ทั้งรู้แล้วเราว่าเขาไม่มีทางเลือกหนูอะ
ค่ะ
เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องดีไหมอะ
ค่ะ ค่ะ
คือพี่ว่านะ ก่อนหนูโทรมาหนูก็รู้ว่าพี่จะตอบว่าอะไร มีคนเยอะมากเลยนะคะ ที่วันนี้เรารู้สึกว่าเรามีเหตุผลแค่คำว่ารักคำเดียวแล้วก็ก็รักไงคะพี่ เอาแล้วรักเสร็จปั๊บเราสามารถทำผิดได้หรือ ความรักของเราต้องไม่ทำร้ายใครค่ะ และตอนนี้มันทำร้ายหนูอยู่อะ รู้สึกไหมล่ะ มันเป็นกรรมอย่างหนึ่ง อีกอันใช่
พี่เชื่อว่าหนูก็ไม่ได้มีความสุขจริงหรอก
ใช่
ใช่ไหมคะกับชีวิตแบบนี้
ค่ะมันมีความสุขแค่เพียงชั่วคราวละค่ะ
นั่นไงแต่หนูยอมทิ้งทั้งชีวิตเพื่อความสุขแค่นิดเดียวเองเหรอ
เออ ที่สำคัญคือหนูมั่นใจได้ยังไงว่าสามีไม่รู้
ค่ะ
อืมแล้วถ้าเขาทำบ้างเราจะรู้สึกยังไง
เออ
หนูก็คงเจ็บมากอะค่ะพี่
อ้าว
เอาแล้วที่ตอนนี้เราทำเขาเจ็บเราเฉยๆอ่ะ
ทำไม ทำไมทำไมเวลาหนูทำเขาเจ็บหนูไม่เออหนูต้องทำค่ะเพราะหนูรักถึงหนูมากแต่อย่ามาทำฉันเจ็บนะเห็นไหมในที่สุดแล้วหนูเป็นคนเห็นแก่ตัวมากนะคะเมื่อรู้ว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวเราก็ต้องแก้ไข
เออ คือพี่ว่าศีลธรรมอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดีอย่างเดียวนะคะ คือบางคนอาจจะบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนดีเท่าไหร่ แต่ศีลธรรมมันจะปกป้องไม่ให้เราไปทำร้ายคนอื่น พี่เชื่อว่ามีคนเยอะมากเลยค่ะ ต่อให้แต่งงานแล้ว อาจจะไปเจอใครก็ตามที่ถูกใจอีกแล้วอ่ะ อาจจะไปเจอเฮ้ยแฟนเก่าตอนสมัยนู้นฉันรักเธอมากเลยอ่ะ แต่เขายับยั้งชั่งใจแล้วเขารู้สึกว่าในเมื่อเราเลือกคนคนหนึ่งแล้วอ่ะ
ค่ะ
รับผิดชอบเขาหน่อย ถ้าเกิดวันหนึ่งสามีก็ไปเจอแฟนเก่าเหมือนกัน และเขาก็ยังไปแบบไปแอบลักลอบมีอะไรกับคนเก่าของเขาอ่ะ
คือหนูไม่รู้จะทำยังไง ใจนึงก็อยากเลิกกับเขานะคะ
ทำไมหนูถึงอยากเลิกกับเขาเหตุผลคือ
อืม
มันไม่มีความสุขอะค่ะ
เพราะหนูกำลังทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไงคะ
และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ คือหนูจะเลิกหรือไม่เลิกกับเขาอะคำตอบที่ชัดมากคือเขาไม่มีวันเลือกหนูไงหนูยังรู้ตัวเลยต่อให้หนูเป็นคนโสดและไปรักกับคนคนหนึ่งที่ไม่มีวันเลือกเราพี่ว่าคนโสดคนนั้นวันหนึ่งก็จะต้องเลิกคิดและเลิกหวังกับคนคนนั้นอะวันนี้หนูมีคนที่รักอยู่ข้างๆตัวหนูเลือกที่จะไปเป็นส่วนเกินของบ้านอื่นอะทั้งที่หนูเป็นส่วนเติมเต็มในบ้านของเราเองอะทำไมถึงเลือกไปเป็นส่วนเกินบ้านอื่นล่ะมันยากสุดตอนที่หนูกำลังจะเริ่มต้นทำ
ค่ะ
คือเอาจริงๆนะคะ ถ้าน้องยังรู้สึกว่าน้องทำไม่ได้อยู่อ่ะ หนูทำไม่ได้อ่ะพี่หนูรักเขามากหนูไปไม่ได้ ถ้าเรายังสะกดจิตตัวเองด้วยวิธีแบบนี้อยู่อ่ะ น้องก็จะทำไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
คนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรผิดด้วยกันทั้งนั้น แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี มันจะทำให้เราก้าวออกไปได้ เพียงแต่ว่าวันนี้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของน้อง มันยังไม่มีมากพอ ยังทำอะไรตามใจตัวเองอยู่ พี่ถึงได้บอกว่าอย่าพูดคำว่ารู้สึกผิด ถ้าคนที่รู้สึกผิดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันต้องดิ้นรนออกไปจากความผิดนั้นให้ได้
หรือถ้าอยากจะทำดีสักเรื่องหนึ่งในชีวิตนะคะสารภาพกับสามีเลยค่ะเพื่อให้สามีมีสิทธิ์เลือกชีวิตของเขาบ้างอะวันนี้น้องไม่มีโอกาสให้เขาเลือกเลยนะใช่ปะเพราะหนูหลอกเขาอยู่เขาคิดว่าภรรยาเขาซื่อสัตย์มากอะตอนนี้น้องไม่ได้เป็นคุณแม่ใช่ไหมคะมีลูกไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่ยิ่งหนักเลยนะเพราะว่าเรากำลังไม่ให้เกียรติความเป็นแม่แต่ตอนนี้ความเป็นภรรยาเราก็ยังทำเป็นภรรยาที่ดีไม่ได้อะค่ะพี่เลยรู้สึกว่าถ้าน้องจะไม่เลิกกับผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเป็นสามีคนอื่นด้วยนะก็ไปสารภาพกับสามีเราซะให้จบไม่ใช่แบบมองหน้าเห็นหน้าสามีแล้วก็แบบอืมฉันหลอกเธอง่ายจัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ค่ะมันจะมีคนส่งเข้ามาในไลฟ์เนาะเหมือนกับแบบว่าทำไมโทรมาให้พี่อ้อยพี่ฉอดด่าหรือก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิดทำไมโทรมาแต่พี่เข้าใจน้องนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือจริงๆพี่รู้ว่าน้องรู้สึกอะไรอยู่และพี่รู้ว่าน้องกำลังดิ้นรนอยู่ในการที่จะแบบหา
ค่ะ
ที่จะทำให้มันถูกอืม
ทางออกมาที่จะทำให้มันถูกพี่เข้าใจแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีคนเรามันยังแบบยังไม่แข็งแรงพอยังไม่
ค่ะ
ใช่ใช่
ใจแข็งพอแต่ที่พี่
ค่ะ
ค่ะ
กำลังพยายามพูดต่างๆนานาเนี่ยเพื่อเตือนสติน้องเนี่ยก็เพียงเพราะว่าอยากจะช่วย
เพื่อให้น้องได้เห็นอีกมุมหนึ่งเวลาที่เรารักใครเราจะรู้สึกว่าเรารักกันมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่พี่พยายามจะพูดเนี่ยคือแบบเห็นไหมว่าเขาไม่ได้รักเราเท่าไหร่หรอกน้องเขายังไม่บอกแล้วเลยว่าเขาไม่เลือกเรานี่แหละคือสิ่งหนึ่ง
เออ
แล้วก็คืออยากให้แฟร์กับสามีเท่านั้นเองถ้าวันหนึ่งคนคนหนึ่งอยู่กับเราอยากให้เขาอยู่กับเราเพราะว่าเขารู้ความจริงทั้งหมดอะแต่ไม่ใช่ว่าอยู่กับเราเพราะเราหลอกไว้อะวันนี้น้องไม่มีความสุขเพียงเพราะว่าวันนี้น้องกำลังทำผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ยังเชื่ออย่างหนึ่งเสมอนะคะวันหนึ่งทำอะไรกันในสิ่งที่ถูกต้องเถอะเดี๋ยวความถูกต้องมันจะปกป้องเราเองแหละไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งถ้าบังเอิญหนูไม่ได้โทรเข้ามาหนูตัดสินใจยังไงอยู่ครับ
หนู หนูก็เครียดนะคะพี่
อืมค่ะ
คือเราก็ยังโทรคุยกันทุกวันน่ะค่ะ
ลองไม่โทรล่ะคะเช่นสมมติว่าเฮ้ยเธอเราทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกเราสงสารภรรยาเธอว่ะและเราสงสารสามีเรา
หนูเคยพูดกับเขานะคะ เขาก็บอกว่า "อย่าพูดอย่างงี้สิ"
เขาเป็นผู้ชายน่ารักเหรอคะแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
ซึ่งตอนที่มันคบกันแรก ๆ เขาน่ารักมาก ซึ่งเขาก็เป็นคุณพ่อแล้วนะคะ
โหน้องค่ะมันมันไม่ได้เลยอ่ะพี่รู้สึกว่าเรากำลังทำผิดมากไม่รู้นะหนูกล้าถามปะล่ะว่าเฮ้ยเธอไปเลิกกับที่บ้านไปเลยมารักกันเลยดีกว่า
เออมาอยู่กับฉันไหมเดี๋ยวฉันจะไปเลิกกับแฟนฉันเธอก็ไปเลิกกับแฟนเธอมา
เอาให้ชัดๆลองดูไหมล่ะ
แล้วฟังดูซิว่าเขาตอบว่าอะไร
หนูก็คงคิดว่าเขาไม่เลือกหนูแล้วค่ะ
ถูกต้องวนๆกลับมาที่นี่อีกแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะเอาชีวิตไปแขวนรอเป็นสารแขวนลอย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วไม่ว่าเขาจะน่ารักขนาดไหนสำหรับหนูก็ตาม
เออ ค่ะ
เขาคือผู้ชายใจร้ายกับภรรยาและและลูกของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนดีพอหรอกค่ะเขามาดีกับหนูน่ารักกับหนูเพราะเขาอยากได้หนูพูดกันตรงๆซึ่งเขาอยากได้หนูซึ่งหนูก็เป็นภรรยาของผู้ชายคนอื่นด้วยถามว่าผู้ชายแบบนี้น่ารักตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
เอาจริงพูดแย่ๆเลยนะคะ
อืม
เขาอยากได้ภรรยาของคนอื่นเพราะไม่ต้องรับผิดชอบ
คนอื่น ในเดียวกันเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบความรู้สึกของภรรยาตัวเองและลูกของตัวเองด้วยเอาง่ายๆเขาเป็นพ่อชนิดไหนกัน
ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งเขาจะสอนลูกให้เป็นคนดีได้ไงนี่เมื่อพ่อเป็นคนแบบนี้พี่ถือว่าน้องยอมทุ่มเทเพื่อเขามากนะคะทุ่มเทชนิดที่ทรยศกับสามีตัวเองทุ่มเทชนิดที่ยอมแบบว่าอยู่กับเขาโดยที่รู้ว่าเขาไม่เลือกเราทุ่มเททุกอย่างถามว่าสุดท้ายหนูจะเหลืออะไรระวังนะลูกหนูอาจจะเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่สามีตัวเองและผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่เอาหนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งหนูจะกลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลยและที่สำคัญที่สุดวันนี้สิ่งที่เราไม่เหลือแล้วคือคุณค่าในตัวเอง
เคยมีสายหนึ่งโทรเข้ามาเรื่องคล้ายๆของหนูเลยอะแต่วิธีการที่เขาเอาไปทำต่อเนี่ยพี่ค่อนข้างตกใจแต่พอเขาไปทำเสร็จปั๊บแล้วเขากลับมาเล่าถึงผลนะเขาไปบอกกับสามีชาวบ้านคนนี้ค่ะว่าเขาท้องพอไปบอกเขาแบบนั้นปั๊บนึงนะเขากลับไปรักเมียเขาสุดฤทธิ์เลยอะคือเขาสะบัดมืออย่างรุนแรงเลยอะปึ้ง
ไม่รับผิดชอบ
อ๋ออ๋อไม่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 ใช่ท้องกับฉันหรือเปล่าไม่ใช่ละมั้งแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเรารู้สึกผิดกับภรรยาเรามากเลย
อืม เอากลับไป
ถอยเลยอะวันนั้นน้องคนนี้โทรกลับมาหาพี่อ้อยแล้วก็พูดว่าหนูรู้แล้วล่ะค่ะว่าคืออะไรหรือถ้าบังเอิญว่าวิธีการแบบนี้มันไม่สงวนลิขสิทธิ์นะหนูลองดูก็ได้คือที่
รู้สึกผิดซะงั้น
ค่ะ
ทำไมพี่ต้องสอนให้น้องโกหกเพราะพี่อยากให้น้องเห็นโจทย์บางโจทย์ว่าถ้ามันมีโจทย์แบบเนี้ยทางนั้นเขาแสดงความรับผิดชอบขนาดไหน
หรือจริงๆเอาง่ายๆอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกกันนะคะแค่ไปบอกเขาว่าฉันรักเธอมากอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
เธอไปเลิกกับลูกกับเมียเธอมาเถอะเดี๋ยวฉันจะไปเลิกกับแฟนฉันละแล้วเรามาอยู่ด้วยกันเถอะลองพูดแค่เนี้ยลองดูสิคะว่าคำตอบของเขาคืออะไร
เออ คืออะไร
อืมพี่ได้แต่เอาใจช่วยนะลูก
ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะถ้าเหลือบากกว่าแรงมากๆไปสารภาพกับสามีให้เขามีสิทธิ์ในการช่วยตัดสินใจบ้างก็ยังดี
ค่ะ
คือวันนี้ไม่ว่าหนูจะเจ็บปวดสักแค่ไหนนะถ้าหนูได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
อืม ค่ะ
แล้วเวลาผ่านไปแล้วมองย้อนกลับมาหนูจะดีใจที่อย่างน้อยที่สุดหนูก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
รักที่ไม่มีใครรู้